เริ่มมีเสียงบ่นแล้วนะครับว่าจาดอนซานโชคือปีกที่เห็นแก่ตัวและไม่ยอมจ่ายบอลให้เพื่อนจริงหรือเปล่า ปริศนาที่แฟนบอลตั้งกันว่าในเมื่อซื้อซานโชมาเล่นปีกขวาแต่ทำไมราฟ รังนิกส่งเขาเล่นปีกซ้าย ซานโชจะเป็นตัวความหวังพายูไนเต็ดไปติด top four และเราจะใช้ซานโชให้เกิดประโยชน์ที่สุดได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ผีจับยัดสนับสนุนโดยสิงห์มอต้าปูนสดที่แข็งแรงกว่า ท่านใดสนใจแต่งห้องปูนเปลือยสไตล์ fan-made ของปีศาจแดง ติดต่อได้ที่ @ สิงห์มอต้า จัดเต็มกับเกมในบ้านนัดส่งท้ายของฤดูกาลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเชลซีวันที่ 12-19 พฤษภาคม Real Fan และดูบอลกับแนทรับประกันความสุข ความสะดวกสบายและความฟินตลอดทริป สนใจแอดไลน์ @realfan789 ไปล่าฝัน ไปเชียร์ปีศาจแดงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ผีจับยัดนะครับ EP ที่ 33 แล้วนะครับ เลข 3 2 ตัวแล้วนะฮะ ค่อยๆเดินหน้ากันไปสำหรับรายการผีจับยัดของเรานะฮะ มาจัดยับประเด็นของยูไนเต็ดกันนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงปีกที่ว่ากันว่านี่คือคนที่แฟนบอลยูไนเต็ดหวังไว้มากที่สุดคนหนึ่ง จริงๆ หวังมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้ว เพราะว่ารอเข้ามา 2 ปี เพิ่งจะได้ตัวมา โอเคแหละสถิติในเรื่องของการทำประตูกับแอสซิสต์ยังมีไม่เยอะครับซานโชยิงไป 2 ประตูในลีก แล้วก็ยังทำแอสซิสต์ไม่ได้เลย ดูจากตรงนี้แล้วก็เหมือนกับว่า สถิติของซานโชมันดูน่าจะได้มากกว่านี้มันดูไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าพูดถึงมิติการเล่นเอาละแฟนบอลก็เริ่มบ่นว่าเฮ้ยบางจังหวะเริ่มไม่จ่ายละเริ่มเห็นแก่ตัวหรือเปล่านะครับแล้วจริงๆซื้อเข้ามาเนี่ยยืนฝั่งไหนกันแน่ล่ะนะครับรวมถึงเอ๊ะเราจะใช้ซานโชอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดเขาทำอะไรในสิ่งที่เขาทำแล้วมันดูโดดเด่นมากๆแล้วอะไรคือสิ่งที่ต้องเติมเต็มให้กับจาดอนซานโชเอาละคลิปนี้ไปว่ากันที่ปีกเบอร์ 25 คนนี้คนเดียวไปเลยครับคือถ้าดูจากสถิติของซานโชโอเคยังยิงแค่ 2 ลูกแอสซิสต์ไม่ได้เลยอันนี้ผมไม่เถียงนะครับว่ามันน้อยเกินไป แต่ว่าซานโชก็เป็นตัวริมเส้นที่มีส่วนกับเกมรุกเยอะนะครับอันเนี้ยวัดได้จากสถิตินะครับจาก WhoScored เขาบอกว่าซานโชเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการจ่ายบอลต่อเกมนะครับ31 ครั้งก็คือเกมหนึ่งจ่ายบอลเฉลี่ย 31 หนนะครับนี่คือตัวบนที่จ่ายบอลเยอะที่สุดตัวบนที่ผมพูดหมายถึง3ตัวบนนะครับ ก็คือไม่รวมมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างบรูโน่ ฟ ร์นันเดสไม่รวม2มิดฟิลด์ไม่ว่าจะเป็นใครมาเล่นก็ตามนะฮะมากกว่ากรีนวูดมากกว่าแรชฟอร์ดมากกว่าอีลังกา โรนัลโดกับคาวานี่คงไม่นับนะครับ2คนนี้รอจบอยู่แล้ว ซานโชเป็นตัวในเส้นที่จ่ายบอลเยอะที่สุดนะครับและมีสถิติการจ่าย key pass เป็นอันดับที่4 key pass ก็คือการจ่ายบอลสำคัญที่ทำให้เพื่อนมีโอกาสลุ้นทำประตู นะครับการจ่ายบอลสำคัญของซานโชเป็นรองแค่บรูโน่ ฟ ร์นันเดส ลุคชอ แล้วก็ปอป็อกบาเท่านั้นเอง ฉะนั้นแม้ว่าซานโชจะยังทำแอสซิสต์ไม่ได้ก็จริงที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะแต่ว่าเขาคือคนที่ทำให้เกมของยูไนเต็ดเนี่ยมีความลื่นไหลมากขึ้น แล้วก็สร้างสรรค์โอกาสให้ทีมทำประตูเนี่ย มากกว่านักเตะตัวบนคนอื่นๆครับ ฉะนั้นนี่คือ creator หรือว่า คนสร้างสรรค์ที่อยู่ด้านข้าง กับคำพูดที่บอกว่าซานโชเอาแต่ยิงประตูไม่ค่อยส่งเพื่อนนะครับ อันนี้มีบางครั้งที่เกิดขึ้นจริง อย่างเกมล่าสุดนะครับที่เจอกับไบรตันเนี่ยโอเคแหละช็อตที่โรโดไขว้มาแล้วก็ซานโชหลุดไปยิงมุมแคบ ซึ่งมุมมันน้อย บางคนบอกควรจ่ายมากกว่า อันนี้ก็จริงครับ ผมเข้าใจมีบางจังหวะที่ซานโชติดจะยิงเกินไปที่จ่ายได้มันเกิดขึ้นจริงๆนะ แต่ว่าโอเค มาดูสถิติที่เกิดขึ้นกันนะครับ WhoScored บอกว่าโอกาสยิงต่อเกมของเจดอนซานโชเนี่ยอยู่ที่ 0.7 ครั้ง นี่ก็น้อยที่สุดในบรรดาตัวริมเส้นนะฮะ เพราะผมพูดถึงโอกาสยิงต่อเกมเนี่ยผมจะไม่รวมคาวานี่กับโรนัลโดเพราะว่า 2 คนนี้คือศูนย์หน้าคือตัวบนเลย นะฮะฉะนั้นถ้ามาเทียบกับตัวริมเส้นด้วยกันปรากฏว่าซานโชโอกาสยิงต่อเกมเนี่ยไม่ถึง 1 ครั้ง 0.7 นะฮะแรชฟอร์ด 1.2 กรีนวูด 2.7 ฮะ <laughs> อันนี้ก็ชัดเจนว่าตอนที่กรีนวูดอยู่เนี่ยโอ้โห แกล็อกตัดเข้าในแล้วก็ยิงอย่างเดียว แล้วก็อีลังกาเนี่ย1ครั้งต่อเกมอันนี้คือโอกาสยิงต่อเกมนะฮะ ฉะนั้นอีลังกาก็ยังมีโอกาสยิงอ่ะต่อเกมอ่ะคือพยายามจะยิงมากกว่า ซานโชซะอีกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยดูจาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนอยู่ดอร์ทมุนด์แล้วเขาเป็นปีกที่รักในการส่งบอลมากกว่าการทำประตูนะครับ ส่วนไอ้จังหวะที่พยายามฝืนยิงอ่ะมีไหมมี ซึ่งจุดเนี้ยก็ต้องไปแก้กันที่หน้างานต่อไปฮะ แต่ว่าสิ่งที่แฟนบอลตั้งข้อสงสัยนะครับ ซึ่งผมก็เข้าใจทุกท่านนะ เพราะว่าตอนที่ทำคอนเทนต์ซานโชมา 2 ปีก่อนหน้านี้ เราพยายามที่จะเอาใจช่วยว่าให้ดึงซานโชมาให้ได้เพื่อมาเล่นปีกขวา แล้วแรชฟอร์ดจะได้เล่นปีกซ้ายนะครับ แล้วก็มีคำถามว่าทำไมราฟ รังนิกยังจับซานโชไปเล่นทางฝั่งซ้ายล่ะ นะฮะ อันนี้มันมีสถิติที่ น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ตอนอยู่ที่ดอร์ทมุนด์ละ เพราะว่าสถิติในการจ่ายบอลสร้างสรรค์ประตูนะครับ หรือว่าทำเกมรุกเนี่ย กลายเป็นว่าเล่นฝั่งซ้ายเนี่ยซานโชทำได้ดีกว่าขวา นะครับ แต่ก็เข้าใจว่า แรชฟอร์ดเขาก็ต้องอยู่ทางซ้ายไม่ใช่เหรอนะฮะ ผมมีแผนภูมิภาพมาฝากจากนักวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลของมาคัสแรชฟอร์ดจากฤดูกาลที่แล้ว เมื่อกี้พูดถึงซานโชไปแล้วมาดูแรชฟอร์ดบ้าง แรชฟอร์ดเนี่ยโอเคแหละ ถ้าดูจากแผนภูมิภาพตรงนี้นะฮะ ซึ่งเขาเก็บรวมข้อมูลตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วทั้งหมด เพราะว่าซีซั่นนี้มันยังไม่จบฤดูกาล อาจจะยังทำไม่ได้นะครับ คุณจะเห็นจุดสีม่วง จุดสีม่วงคือการเลี้ยงบอลโดยเฉลี่ยเขาจะเลี้ยงอยู่ตรงนั้นนะครับ เลี้ยงอยู่ริมกรอบเขตโทษ ฝั่งซ้าย ก็คือล็อกตัดเข้ามาแล้วก็ยิงนั่นแหละนะบางทีก็ แตะบอลผ่านคู่ต่อสู้ล็อกมาแล้วก็ยิงยัด นี่คือสิ่งที่แรชฟอร์ดชอบทำนะครับ การจ่ายบอลสั้นจุดสีฟ้านะฮะ เกิดขึ้น ทางฝั่งซ้ายเยอะมากเหมือนกัน นะครับ จุดในการยิงประตูจะเป็นประมาณจุดขาวๆนะครับแรชฟอร์ดก็จะยิง ประตูฝั่งตรงข้ามหรือพยายามจะยิงเนี่ย ทางฝั่งซ้ายเยอะ แต่ผมอยากให้ แฟนช่องแฟนเพจลองมาดูที่จุดสีเหลืองด้านขวานะครับนี่คือการจ่ายบอลยาวสำคัญเว้ย คุณจะเห็นว่าแรชฟอร์ดไปอยู่ทางขวาแล้วอาจจะได้เล่นกับบอลน้อยหน่อยซึ่งก็จริงนะฮะคือการกระชากหลากเลื้อยการชิ่งการจ่ายคือแรชฟอร์ดชินกับการเล่นด้านซ้ายมากกว่าแต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือว่า แรชฟอร์ดจ่ายบอล cross หรือว่าจ่ายบอลเปิดป้อนเข้าไปด้วยบอลยาวนะครับจากนอกกรอบเขตโทษจะเกิดขึ้นทางฝั่งขวามากกว่าฝั่งซ้ายครับ นี่คือจุดที่อาจจะเป็นไปได้ที่ผมวิเคราะห์จาก สิ่งที่โค้ชคิดนะ เขาอาจจะต้องการที่จะให้แรชฟอร์ดเนี่ยเปิดป้อนบอลด้วยการ cross หรือว่าจ่ายบอลยัดเข้าไป อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่ามีอีกหนึ่งทฤษฎีก็คือว่า แรชฟอร์ด ในบทบาทการยืนเป็นริมเส้นฝั่งขวาซึ่งก็ไม่ใช่ปีกอยู่แล้วก็เป็น inside forward หรือว่ากองหน้าตัดในเนี่ย เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องมายืนเป็นปีกนะฮะหลายจังหวะเวลายูไนเต็ดขึ้นเกมด้านซ้ายคุณจะเห็นว่าแรชฟอร์ดขยับจากด้านนอกเข้ามาด้านในลึกมากบางทีเปรียบเสมือนเป็นหน้าคู่ด้วยซ้ำ นะครับแรชฟอร์ดอาจจะทำหน้าที่เป็นหน้าคู่ฝั่งขวาที่โอเคแหละพอทางฝั่งซ้ายเปิดป้อนเข้ามาปุ๊บเนี่ย cross ไปหรือว่า พยายามยัดไปที่เสาไกลจะมีแรชฟอร์ดมาเข้าชาร์จทำประตู ก็จะคล้ายๆกับเกมเวสต์แฮมประตูชัยลักษณะแบบนั้นที่แรชฟอร์ดโฉบไปที่เสาไกลทางขวาแล้วก็ยิงอะไรเงี้ย นะครับฉะนั้นกลายเป็นว่าแรชฟอร์ดทางขวามันอาจจะดูเหมือนไม่ถนัดสร้างประโยชน์ได้ไม่เท่ากับฝั่งซ้ายแต่ว่ามันก็มีเรื่องของการ เปิดป้อนบอลนะครับหรือว่า คือประสิทธิผลในการทำประตูกับแอสซิสต์ของแรชฟอร์ดมันนั้นเกิดขึ้นทางฝั่งขวามากกว่า นี่ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับแต่ถามว่าทั้งคู่เนี่ย เล่นสลับกันได้ไหมก็ได้อยู่แล้วครับ แรชฟอร์ดเล่นซ้ายได้อยู่แล้วแล้วซานโชก็เล่นขวาได้อยู่แล้ว ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นบางเกมเราจะเห็นว่าราฟ รังนิก มีการสลับทั้งคู่ชั่วคราวในบางจังหวะของเกมแต่ว่าจุดนี้ นักวิเคราะห์ก็บอกได้น่าสนใจนะครับคือจำได้ไหมตอนที่ยูไนเต็ดใช้3ตัวบนเป็นแรชฟอร์ดมาซิยาลกรีนวูด นะฮะในยุค ซีซั่นที่มีพักเบรกโควิด ตอนนั้นกลายเป็นว่า3คนนี้สลับตำแหน่งกันหมดเลย นะครับมาซิยาวจากหน้าตัวบนตัวกลางไปเล่นซ้ายมั่งกรีนวูดไปอยู่ซ้ายแรชฟอร์ดมาอยู่กลางอะไรแบบนี้แต่พอมันเป็นยุคที่มีศูนย์หน้าตัวเป้า อยู่แล้วอะนะครับทั้งโรนัลโดแล้วก็คาวานี่สองคนนี้บางทีอาจจะไม่ต้องสลับกันบ่อยก็ได้คือใครยืนฝั่งไหนก็ฝั่งนั้นไปเลยอันนี้คือสิ่งนักวิเคราะห์เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาให้เรานะฮะทีนี้กับคำถามที่ว่า เล่นฝั่งซ้ายของซานโช อยู่กับยูไนเต็ดทำไมมันดูลื่น นะครับแม้ว่าเราจะอยากให้เขาอยู่ขวามากกว่านะแต่เขาเล่นด้านซ้ายเนี่ยอาการเชื่อมเกมกับฟูลแบ็กฝั่งซ้ายก็ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นลุคชอเนี่ยจังหวะในการ สอดเติม overlap ก็คือทะลุไปเลนนอกนะครับด้านซ้ายแล้วก็ไอตัวที่อยู่ต่ำกว่าก็จ่ายบอลทะลุไปคือวิ่งแซงเพื่อไปรับบอลนะครับ ด้านนอกอ่ะอันนี้คือ overlap ส่วน underlap คือ คนจ่ายอยู่ด้านนอกคนรับบอลอยู่ด้านในคือ underlap เนี่ยก็ สลับกัน ซานโชต้องการฟูลแบ็กที่ overlap underlap กับเขาอย่างลงตัว ก็คือคอยเติมคอยสอดเล่นชิ่งกับเขาอะไรเงี้ยให้มันลงตัวซึ่งคือฝั่งซ้ายมันดูลื่นกว่า ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเดียโก้ดาโลยังไม่ใช่ยังเชื่อมบอลที่ริมเส้นได้ไม่ดีเท่าไหร่วานบิซาก้ายิ่งแล้วใหญ่เกมรุกไม่ใช่จุดเด่นอยู่แล้ว นะครับ ก็ต้องย้อนมาดูตัวตนของซานโชเว้ยซานโชเนี่ยเป็นคนที่ เล่นกับเพื่อนตลอดต้องเป็นคนที่มองหาเพื่อนตลอดนะครับเป็นปีกที่ชอบจ่ายบอลเป็นปีกที่ชอบ เชื่อมเกม นะครับทีนี้พอมาอยู่กับยูไนเต็ดเนี่ย มันอาจจะต่างจากดอร์ทมุนด์คือพออยู่กับดอร์ทมุนด์ปุ๊บจะเชื่อมทางไหนก็เจอเพื่อน นะครับจะจ่ายบอลแอสซิสต์ยังไงก็เจอคนคนรับบอลพร้อมที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ ดีพอสำหรับการให้ซานโชจ่ายโดยตลอด แต่พอมาอยู่ที่ยูไนเต็ดแล้วกลายเป็นว่า เฮ้ยมัน ไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่แฟนบอลเห็นนะฮะ บางที เฮ้ย ทำไมจังหวะนี้ยิงเองล่ะทำไมจังหวะนี้ลองเลี้ยงต่อไปล่ะทำไมคุณไม่พยายามหาตัวจ่าย ผมอาจจะมี2ประเด็นนะฮะประเด็นแรกคือบางทีตัวรับบอลอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีพอนะครับไปยืนอยู่ข้างหลังกองหลังอะไรเงี้ยหรือเติมมันไม่ทันแบบเนี้ย ต่อให้ตัวจ่ายอาจจะเทพมากแต่ว่า คือตัวรับบอลไม่พร้อมก็จ่ายไม่ได้นะครับหรืออย่างที่2อันนี้คือสิ่งที่แฟนบอลตั้งข้อสังเกต ซึ่งผมก็แอบเห็นด้วยในบางจังหวะก็คือ บางทีซานโชเองอาจจะ มั่นใจนะจะยิงประตูได้หรือว่าเริ่มจะทำประตูได้เริ่มปรับตัวได้อะไรเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็ไม่โฟกัสที่ทีมอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ นะครับ แน่นอนตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์โอ้โหสถิติแอสซิสต์การจ่ายบอลโหดเยี่ยมมากโหดจริงๆโหดที่ว่าคือดีมากนะฮะแต่พอมาอยู่กับยูไนเต็ดแล้วบางทีผมว่าต้องปรับในเรื่องของทัศนคติว่าเฮ้ยไว้ใจเพื่อนมากขึ้นนะครับแล้วเพื่อนก็ต้องช่วยซานโชด้วยนะ ไปอยู่ในจุดที่เฮ้ยเขาจ่ายให้ง่าย นะครับแล้วก็ ขณะเดียวกันเนี่ยบางทีการเล่นกับจังหวะในพรีเมียร์ลีกมันก็ต้องใช้เวลา นะครับซานโชจะปรับตัวได้ เกือบ1ซีซั่นแล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าในยุคโซชาบางเกมซานโชก็ไม่ค่อยได้ลงนะยุครังนิกต้นๆบางทีก็กรีนวูดเล่นปีกขวาซานโชก็สำรองอะไรเงี้ยฉะนั้นมันต้องใช้เวลาในการปรับตัวแต่ผมก็เชื่อมั่นว่ายูไนเต็ดซื้อซานโชมาเนี่ย73 ล้านคงไม่ได้เอามานั่งสำรองหรือว่าต้องการในพัฒนาการมันหยุดอยู่ที่แค่นี้แน่นอนว่าผมว่าเขาต้องพยายามทำให้ซานโชเล่นกับเพื่อนให้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เชื่อมกับเพื่อนเป็นหนึ่งเดียวกลมกลืนเป็นส่วนหนึ่งของทีม ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับส่วนช็อตที่เจอไบรตันที่โรนัลโดไขว้มาให้แล้วก็ซานโชหลุดไปแล้วก็ยิงมุมแคบแล้วติดเซฟทั้งที่คือตรงกลาง ถ้ามาดูภาพช้าแฟนบอลบางส่วน อาจจะมองว่าเฮ้ยคุณควรจ่ายมากกว่านะอะไรเงี้ย แต่ว่าจังหวะนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางทีเขาอาจจะมั่นใจว่ายิงแล้วมันจะเข้ามั้งอะไรเงี้ยก็ อาจจะลดความมั่นใจลงมาหน่อยสำหรับเจดอนซานโช นะครับคือกลับไปเป็นซานโชคนเดิมที่เฮ้ยสนุกกับการเล่นกับเพื่อนจังหวะไหนที่ อาจจะยัง รู้สึกไม่เข้ากันกับตัวรับบอลบางทีตัวรับบอลมาช้าไปดึงไว้ก่อนก็ได้ นะครับยังไม่ต้องรีบเร่งมากนัก จุดที่ซานโชต่างจากแรชฟอร์ดตอนเล่นซ้ายคืออะไรซานโชจะเป็นปีกที่ไปสุดเส้นแล้วก็ cut back กลับเข้ามาสมมุติว่า คุณ เลี้ยงบอลเข้าไปเนี่ยเกือบสุดเส้นละ นะครับซานโชจะ หักบอลเปิดกลับเข้ามาให้ตัวแถวสองอย่างบรูโน่บ้างละหรือว่ากองหน้าที่ drop ต่ำมายิงบ้างละคาวานี่โรนัลโดได้ลุ้นทำประตูแต่ว่าพอเป็นแรชฟอร์ดปุ๊บจังหวะของแรชฟอร์ดบางทีมันก็คือการแบบ เฮ้ยสมมติอยู่ในจุดเดียวกับซานโชนะล็อกย้อนกลับมาแล้วก็ยิงอะไรอย่างเงี้ยคือวิธีการเล่นมันต่างกันแต่ผมก็ยอมรับว่าณตอนนี้ซานโชคือตัวริมเส้นที่มีมิติแตกต่างที่สุดที่ยูไนเต็ดมี เพราะว่าเขาคือปีกที่ไม่หวงบอลเท่าไหร่ นะครับสถิติมันชัดอยู่แล้วคือหลายคนบอกเฮ้ยแรชฟอร์ดเห็นแก่ตัวซานโช จะเหมือนแรชฟอร์ดไหมผมว่าไม่นะครับแล้วก็คงไม่เท่ากับเมสันกรีนวูดตอนที่ยังเล่นอยู่ด้วย นะฮะแต่ถามว่าจุดที่ซานโชต้องปรับ ถ้าจะให้วิจารณ์คืออะไรผมว่า บางทีผมรู้สึกว่าเขายังไม่ค่อยมั่นใจในการดวลเดี่ยวคู่ต่อสู้เท่าไหร่จังหวะที่แบบเฮ้ยแตะผ่านคู่ต่อสู้มันยังมีน้อยอยู่ ต้องมีความมั่นใจนะครับแล้วก็ ผมว่าอีกหนึ่งเรื่องนะ น่าจะเป็นประเด็นของ การ ต้องลงสนามให้ได้บ่อยขึ้นครับ ซึ่งรังนิกกำลังพยายามทำอยู่เว้ยจุดเนี้ย ผมมองว่าในยุคโซชาเกิดขึ้นน้อยรังนิกตอนที่กรีนวูดยังอยู่นะ เขาก็ได้ลงสนาม10นาทีบ้าง15นาทีบ้างส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองคือกรีนวูดหายไปเนี่ยผมว่าซานโชได้โอกาสตัวนี้เต็มๆมันก็จะทำให้เขาเนี่ย อาจจะปรับตัวเข้ากับทีมหรือว่าจ่ายบอลตรงกับตัวรับบอลจังหวะมันเข้ากันคลิกกันอ่ะก็คือลงล็อกกันได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับแต่ว่าย้ำอีกครั้งนะว่าในมุมผมนะถ้า จะให้ซานโชเปล่งประกายจริงๆหรือว่ายกระดับเขาเนี่ย ผมว่าหนึ่งคือนักเตะยูไนเต็ดในเกมรุกอ่ะคุณต้องเคลื่อนที่มากขึ้นสมมติซานโชได้บอลปุ๊บทุกคนนิ่งหมดเลยอ่ะอ้าวพอนิ่งปุ๊บนะครับแล้วคุณไม่เข้าหาพื้นที่ว่างอ่ะ ตัวจ่ายจะจ่ายยังไงล่ะถูกไหมฮะและอย่างที่สองผมมองว่าบางทีการซื้อฟูลแบ็กฝั่งขวาที่ มีประสิทธิภาพในเกมรุกมากกว่าดาโลคือดาโลดีขึ้นนะแต่มันก็คงมีคนที่จะดีได้กว่านี้ฮะ แล้วก็ ถ้ามีฟูลแบ็กฝั่งขวาคนใหม่ ที่ดีกว่าดาโลวานบิซาก้า ผมเชื่อนะ ว่าซานโชจะสามารถเล่นริมเส้นฝั่งขวาได้ แต่จุดเนี้ยผมเป็นห่วงนะว่าคือต่อให้คุณจะซื้อ ปีกขวามาใหม่ สมมติตามข่าวเป็นราฟินญาบ้างแอนโทนีจากอาแจ็กซ์บ้างแต่ถ้าเกิดว่าฟูลแบ็กของคุณยังลิงก์กับ ปีกไม่ได้อะสุดท้ายการขึ้นเกมทางฝั่งขวามันก็สะดุดอยู่ดีฉะนั้นผมว่า ซานโชเล่นขวาได้ไม่มีปัญหาเลยครับเพียงแต่ว่าคุณต้องยกระดับฟูลแบ็กของคุณให้ดีขึ้นด้วยฮะและแฟนเพจแฟนช่องล่ะครับคิดว่าซานโชเห็นแก่ตัวขึ้นจริงหรือเปล่า คุณคิดว่าซานโช เล่นซ้ายได้ไหมหรือว่าควรจะเล่นฝั่งขวามากกว่ากันและคุณคิดว่าการซื้อฟูลแบ็กฝั่งขวาที่ดีขึ้น จะช่วยทำให้ซานโชเล่นขวาได้ไหลลื่นขึ้นหรือเปล่ายังไงช่องคอมเมนต์ของทุกท่านนะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ขอเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพแล้วก็มีเหตุผลนะครับเห็นต่างได้แต่เห็นต่างแบบสร้างสรรค์กันแล้วกันนะครับยังไงรออ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเดิมนะครับช่วงท้ายฝากไว้นะครับกับทัวร์อังกฤษนะครับทัวร์ไปดูแมนยูนี่แหละนะครับ 12-19 พฤษภาคมนี้ไปดูเกมแมนยูเจอเชลซีกันนะครับแล้วก็จะมีไปทัวร์แมนเชสเตอร์ไปทัวร์สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่น่าสนใจซึ่ง อาจจะทำให้ทุกท่าน รู้สึกคิดถึงนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขึ้นแม้ว่าทุกท่านจะไม่ได้ไปสนามก็ตามแต่ทุกท่านน่าจะรู้สึกว่าพอไปสถานที่นี้มันจะมีร่องรอยอะไรบางอย่าง ของนักเตะเหล่านั้นอยู่ นะครับยังไงใครสนใจก็ inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทได้เลยนะครับถ้าผมไม่หลับนะฮะ24 ชั่วโมงรอตอบตลอดนะครับยังไงก็ฝากสิงห์มอต้าด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับเรามา 33 EP แล้วปูนสดที่แข็งแรงกว่านะครับใครสนใจทำพื้น loft แล้วก็แต่งห้องสไตล์แมนยู at sign สิงห์มอต้าสามารถที่จะแอดไลน์ไปสอบถามได้เลยนะครับทั้งหมดคือ EP นี้ของผีจับยัดนะครับจัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจของยูไนเต็ดเพียงแค่ประเด็นเดียวครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอขอบคุณสิงห์มอต้าปูนสดที่แข็งแรงกว่า และ Real Fan Travel and Sports